สวัสดีครับ อยู่กับผมเดฟขับเกฟคนดีคนเดิมกับเกม Delivery Man Part 2 ต่อ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ ของบูชาครบ 3 อย่างแล้วนะ เป็น หัวหมูเทียนแล้วก็ Thailand Whiskey ครั้งนี้เราก็จะไปบูชากัน เพื่อเข้าไปในโซนวิญญาณตามที่แองจี้ได้บอกเราไว้ ไหนดูสิ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่าไอ้ไฟแช็กเอาไว้ทำอะไรนะ แต่ว่า พอไปนั่งคิดๆดูมันก็เออว่ะ ธูปมันก็ต้องใช้ไฟแช็กจุดใช่ไหม เอ้ยทำไมตอนนั้นเราคิดไม่ได้วะ โอเค เราก็ต้องไปหาจุดที่บูชากัน ซึ่งก็ จากที่เดาๆไว้นะ น่าจะเป็นไอ้ตรง พี่รูปปั้นนั่งยองๆตรงนั้นแน่เลย ที่เราระแวงบ่อยๆ คิดว่าน่าจะเป็นตรงนั้นนะ ที่เขาให้เอาไปบูชากัน ไหนดูซิใช่จริงหรือเปล่า สวัสดีครับ กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว เอาธูปไปธูป อ่ะฮะ ใช่จริงด้วย จัดเตรียมธูปเรียบร้อย ต่อไปก็เป็นหัวหมูใช่ไหม หัวหมูไปเลย นี่ จะเตรียมหัวหมูแล้วเรียบร้อย ต่อไปก็เป็น Thailand Whiskey นะ วาง ปั๊บ นี่ ครบ เสร็จสมบูรณ์ จัดเตรียม Thailand Whiskey เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ต้องจุดไฟนะ ไฟแช็ก เอาไฟแช็กจุดธูป อย่างที่ ไปนั่งคิด ทั้งวันใช่ไหม เรียบร้อย จุดไฟแช็กแล้ว ทีนี้ก็บูชาเสร็จแล้วดิ อุ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ โอ้ย เอาแล้วทางลับเปิดแล้ว มันโซนวิญญาณยังไงนี่ ไหนดูสิ มีบันทึกให้อ่านอีกแล้วนะ บันทึกของใครเอ่ย บันทึกของทอมอีกแน่เลย ไหนดูหน่อย บันทึกของทอมอันที่ 6 จริงด้วย ไซมอนมีอาการคลุ้มคลั่งคล้ายคนบ้า พยายามจะทำร้ายมาเรีย ผมกับมาเรียปรึกษาว่าควรจะฆ่าเขาดีไหม แต่ด้วยความเป็นเพื่อนกันมานาน พวกเราเลยทำไม่ลง ได้แต่ขังเขาไว้ในห้องแล้วก็ล็อกกุญแจเอาไว้ เอาเรียบร้อย ไซมอนกลายเป็นเสียเส้นเสียสติไปแล้ว ไหนดูสิ มันจะพาเราลงไปไหนทางนี้ นี่ไง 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 นี่ไซมอนหรือเปล่า ไซมอนหรือเปล่าครับ ไซมอนหรือเปล่า ไซมอนหรือเปล่า นี่แน่สามนัดสามนัดไม่ตายด้วยสามนัดไม่ตายนะโอ้โหเรียบร้อย เลือดแดงแล้วเลือดแดงแล้วนี่แน่นัดที่สี่ โอ้ยถึกซะด้วย มียาไหมเนี่ยไม่มียาอีกต่างหากโอ้ยตายแล้วเริ่มมาก็ลำบากเลย ไปทางไหนก่อนกระสุนลูกซองเก็บไว้เลย เราเปลี่ยนไปใช้กระสุนลูกซองเอ้ยเปลี่ยนใช้ปืนลูกซองไหม เออปลอดภัยกว่าเนาะ ซี่ตรงนี้มีอะไรครับโอ้ยสัญลักษณ์บูชาอะไรก็ไม่รู้ต้องใช้อะไรเนี่ยมีบางอย่างขาดหายไปด้านล่างมีตัวอักษรเขียนว่าผู้ถูกลงทัณฑ์ เหมือนเราต้องหามาแปะสองข้างทางนี้แน่เลยไปหาจากไหนครับ อันนี้อะไร ชิ้นส่วนปริศนาสีแดง What เอาไว้ทำอะไรเอ่ย ใครรู้บ้างครับว่าอันนี้มันเอาไว้ทำอะไร ทางนี้ไปไหนเอ่ย อุ๊ย โอ้โอ โอ้โอโอ้โอตัวอะไรเอ่ย Necromorph จาก Dead Space หรือเปล่าอันนี้ อย่านะ อุ๊ย ไหนดูซิมันจะสักแค่ไหนกันเชียววะฮะ นี่ไง ลูกซอง3นัดก็เรียบร้อยลงไปนอน อันนี้เข้าได้ไหมเอ่ย โอ้ยห้องมันเยอะจังวะ บันทึกของทอม7ใช่จริงด้วย คืนวันที่4ผมได้ยินเสียงมาเรียร้องด้วยความเจ็บปวด ติดต่อกันหลายชั่วโมงก่อนจะเงียบไป พอตื่นมาอีกวันสิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มาเรียฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอตัวเองเอาเรียบร้อยเลย ภาพของเธอยังคงติดตาและสร้างความเจ็บปวดในจิตใจผมเสมอ ผมนำร่างเธอลงมาแล้วกล่าวคำอาลัย ตอนนี้ผมไม่มีอะไรที่จะเสียอีกแล้ว เรียบร้อยแสดงว่าเหลือแต่ทอมคนเดียวอะดีแบบนี้ ทอมคงไม่มาเป็นแบบ last boss อะไรแบบนี้หรอกใช่ไหม บอกผมทีว่าไม่ใช่ตรงนี้ไปไม่ได้อุ๊ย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  ยิงไปก่อนหนึ่งนัดแล้ว reload วิ่งกลับมา reload เซียนแล้วเริ่มเซียนแล้ว นี่นัดที่2นัดที่3จะตามมาติดๆโอเคตอนนี้กระสุนหมดแล้วเปลี่ยนกลับไปใช้ปืนพกเหมือนเดิม เฮ้ย เหลืออยู่แค่2นัดเองอะเก็บไว้ใช้สักหน่อยเผื่อเจอบอสอะไรแบบนี้เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว เหรียญอันแรกใช่ไหมอันนี้ เจอยาด้วย ขอใช้ยาเลยนะครับ อ้ายเยี่ยมสดชื่น อันนี้อะไรเนี่ย ชิ้นส่วนปริศนาสีเหลือง มันเอาไว้ทำอะไรวะ เปิดได้ไหมตรงนี้ เปิดไม่ได้แล้วเราจะเข้าไปเอายังไงเอ่ย ไปดูทางอื่นก่อนแล้วกัน เหมือนจะมีชิ้นส่วนปริศนา2อันนะไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรแล้วก็ เหรียญ2เหรียญที่น่าจะเอาไปติดเพื่อเปิดประตูแน่เลยอะ ห้องนี้ห้องอะไรเอ่ยยังไม่เคยเข้า อุ๊ย แองจี้ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า แองจี้ เธอยังหายใจอยู่ ตามตัวก็ดูไม่มีแผลอะไรคงไม่ได้โดนโจมตีมานะ อาจจะอยู่ในบ้านหลังนี้นานเกินไปแล้วนะเนี่ย เธอกำลังจะกลายร่างหรือเปล่านะ เอาละ ฉันต้องรีบแล้ว ไม่นะแองจี้ อย่านะ หวังว่าเธอจะไม่กลายเป็นพวก สัตว์ประหลาดให้ผมยิงใช่ไหม เซฟก่อนเลยอันดับแรก แองจี้รอก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะหาทางออกไปให้เร็วที่สุดเลย อุ้ยด้านหน้านั่นอะไรกัน หวังว่าแองจี้จะไม่กลายเป็น last boss แทนทอมนะเนี่ยอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงชิ้นส่วนปริศนาสีเหลืองกับสีแดง แสดงว่ามันต้องหาอีกชิ้นสีน้ำเงินแน่เลยใส่เลยได้ไหมเนี่ย ใส่ได้เลย ใส่ไว้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บนี่ต่อไปไปหาสีน้ำเงิน แองจี้ครับ รอผมก่อนผมกำลังจะช่วยแล้วเราจะมาออกจากบ้านหลังนี้ไปพร้อมๆกันน่ะ โอ้โห อยู่นานไม่ได้ ทางนี้มีอะไรผมเคยไปหรือยังเอ่ยอุ้ยมีกระสุน ประตูนี้เข้าได้ไหมครับ เปิดมาเลยอุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเจออีกแล้ว Necromorph นะนี้ นี่แน่เปิดก่อนได้เปรียบ หัวเยอะแบบนี้ยิ่งดีเลยจะได้ยิงโดน ง่ายๆเฮ้ยหัวด้านล่างมันไม่ใช่จุดอ่อนเหรอ เฮ้ยกระสุนหมดโอ้โห ตายยากซะด้วย ตายยากซะด้วยนะเราเอ้ยนี่แน่ นี่ไงเรา เฮ้ย ตายยากเกินเอ้า โอ้โห ตายยากเกินอันนี้ตายยากเกิน เหลือกี่นัดเนี่ย โอ้ย สงสัยไม่ได้แล้วเราต้องเก็บปืนลูกซองไว้ใช้กับพวก Necromorph ว่ะ เก็บกระสุนไว้เลย กระสุนเยอะๆนี่ไงเจอแล้วชิ้นส่วนชิ้นที่3เป็นชิ้นส่วนสีฟ้า นี่ไง ตรงนี้มีเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะแต่เข้าไม่ได้อาจจะต้องเอาไปทำอะไรกับชิ้นส่วนก่อนหรือเปล่า เริ่มมาก็เลือดแดงอีกแล้วเพิ่งใช้ยาไปเมื่อกี้นี่เองอะไรกันวะ เมื่อกี้ผมอาจจะยิงไม่โดนหัวนะก็นึกว่าหัวด้านล่างมันจะนับเป็นหัวด้วยไง หัวด้านล่าง มันก็ฟังดูแปลกๆเหมือนกัน มาชิ้นส่วนชิ้นที่3ใส่เข้าไปเลย แล้วก็หมุนใช่ไหม นี่ไงได้แล้วเป็น ช่อง7สีทีวีเพื่อคุณ ประตูเปิดแล้วครับ ไปกันต่อเลยแล้วกันหวังว่าจะไม่มีอะไรแปลกๆนะมุมเนี้ยอุ้ย ไปทำอะไรด้านบนตรงนั้นน่ะ อยู่ด้านล่างดีๆไม่ชอบด้านบนลมมันเย็นใช่ไหม ล่วงลงมาเลยนะ อ้าว เขาไม่ทำอะไรเราด้วยเว้ย โอ้ยไม่ทำก็แย่แล้วนี่ Licker ของแท้เลยอันเนี้ย Licker จาก Resident Evil หรือเปล่าเราอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  ตายยากจังอ่ะ เฮ้ยเราก็ยิงโดนหัวอยู่นะทำไมมันตายยากจังวะ โอ้โห อันนี้ Licker ของแท้เลยอันเนี้ย เฮียเหมือนเป๊ะเลยอ่ะ ฟุตแล้วตายอย่างยากหลังๆมาเนี้ยชิบหายละ ยาก็ไม่ค่อยจะมีเฮ้ย หมอนก็ตายยากขึ้นเรื่อยๆเราต้องสังเกตด้านบนด้วยนะครับรอบนี้ เผื่อว่าอาจจะมีโอ้ยนั่นไงเราเดี๋ยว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 เลือดแดงอยู่เลือดแดงอยู่ตั้งหลักแป๊บ ตั้งหลักก่อนเลยเฮ้ย มา ลูกซองอันนี้ มอบให้พี่แกโดยเฉพาะเลย มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยลี เมื่อกี้บลือนะเมื่อกี้บลือไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ไงเรา เอาไปเอาไป มีแต่ลูกซองเท่านั้นแหละที่จะเอาให้รอบนี้ อุ้ย มันเหมือนเป็น อุ้ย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 ตกใจหมดเลยเดี๋ยวก่อน ทำไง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 เฮ้ยเดี๋ยว นี่เอาไปก่อนเอาไปก่อนหมดแล้วลูกซองหมดแล้ว อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไร เอาไอ้นี่ก่อนเลย โอ้โหตายอย่างยากเลยจะเชื่อ โอ้โหเก็บลูกซองเลยถึงว่าทำไมมันแจกกระสุนลูกซองเยอะจังเลย ขอเลยครับแบบนี้ไม่ไหวจะเคลียร์ว่ะพวกนี้ เฮ้ยมี save ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวดูนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้อะไรเอ่ย มันจะเป็นเตาปฏิกรณ์อะไรสักอย่าง อ๋อกลไกสะพานใช่ไหมอันนี้โอเคแสดงว่าตรงนั้นเราจะไปได้แล้วเยี่ยมไปเลย อุ้ย เดี๋ยวขอ save ไว้ก่อนเลยละกัน เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวตายอีก save ไกลเลยทีนี้อันนี้เป็นไหนโอ้โห เขายืนรอเราอยู่เลย ไป มาแล้วครับผมมา หาแล้วเอาไป3นัดพอ นี่แจกลูกซองอีกแล้วแจกเยอะจริงๆแสดงว่าต้องได้ใช้อันนี้อะไร ประตูล็อก บนประตูมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมติดอยู่ ยังเข้าไปไม่ได้อีกนะ ไอเหรียญตรงนั้นเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเปิดเอาได้ยังไง อุ๊ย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  Licker เหรอ นี่ไงเอาไป3นัด หนีจาก Raccoon City มาอยู่ที่ Thailand City แล้วอย่างนั้นเหรอ ไหนดูซิอันนี้อะไร น่าจะเป็นประตูด้านหน้าเอาไม่ใช่ มันคือตรงอ๋อตรงที่เราเอาชิ้นส่วนสีน้ำเงินนั่นเองแล้วตรงนี้ไปไหนเอ่ย ตรงนี้อะไรเหมือนจะไม่เคยมานะเนี่ย บ่อน้ำ ดูเหมือนจะเป็นบ่อน้ำเก่าขนาดใหญ่ ถ้ามีเชือกที่ยาวพออาจจะลงไปถึงข้างล่างได้ โอเคแสดงว่าเราต้องลงตรงนี้สินะ ขอไปหาเชือกก่อนนะครับ เราต้องไปไอ้ตรงที่มันสะพานอันนั้นก่อนนะ อ่าฮะใช่ใช่ใช่ทางนี้แหละถูกต้องเลย ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายก่อนแล้วกัน ทางซ้ายมีอะไรหรือเปล่าครับอุ้ยอะไรอ่ะ รหัสเหรอ อ๋อไอ้ตรงนี้ต้องกดให้เป็นสีแดงเอ้ยสีเขียวให้หมดอ้าว เรียบร้อย เพิ่งกดเมื่อกี้กดมั่วๆนั่นแหละยังพูดไม่ทันจบเลย เฮ้ยเราเนี่ยมันอัจฉริยะจริงๆ อุ๊ย อีกแล้วนะอีกแล้วนะ ตายซะ Licker ยังกะกบ เวลาเขาลอกหนังกบไปทำกบแดดเดียวก็แบบนี้แหละกุญแจสี่เหลี่ยมเอ้ยห้องนั้นนะดิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไป ไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับอะไรอะ puzzle อีกแล้ว วิธีการใส่รหัส เลือกบล็อกที่ต้องการจะเลื่อนกดปุ่มลูกศรเพื่อเลื่อนบล็อก รหัสจะปลดล็อกเมื่อบล็อกสีเหลืองทับจุดสีแดงจนครบ What ยังไงนะ อ่า ฮะ อ๋อเราต้องทำให้เป็นเหมือนรูปด้านข้างใช่ไหม ได้ไม่ยากไม่ยาก ไม่ได้ อันนี้มานี่ก่อน ชื่ออ้าวนี่ไงได้แล้วโอเค อุ้ยเสียเวลาอยู่ตั้งนานกว่าจะทำได้อะไรวะเนี่ย ไปต่อ สวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่าเอ่ยไม่มีนะ กระสุนปืนพกอยากได้กระสุนปืนลูกซองมากกว่าอันนี้เป็นเตาปฏิกรณ์อีกแล้ว มันจะไปเปิดตรงไหนวะตรงนี้ กงหรือเปล่าเอ้ยใช่จริงด้วยได้มาแล้วชิ้นแรก อันนี้ก่อนแล้วกัน เหรียญตาผู้ลงทัน อุ้ยน่าดูแปลกๆนะเนี่ย ต่อไปเราต้องไปตรงห้องที่มีกุญแจสี่เหลี่ยมนะ ห้องที่มีกุญแจสี่เหลี่ยมไปทางไหน ทางนี้หรือเปล่า ใช่ถูกแล้ว แล้วเราก็จะไปทางนี้ที่มีแองจี้นอนอยู่รอเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยเราทุกคนออกไปจากที่นี่เอง ไอ้ได้ไงเจอแล้วห้องอยู่ด้านหน้าเราแล้วครับห้องกุญแจสี่เหลี่ยมของเรา กดแท็บเปิดของแล้วไขประตูไป เรียบร้อยเข้ามาได้แล้วมีใครอยู่หรือเปล่าเอ่ย อุ้ยไม่มีอันนี้อะไรอ๋อเซฟ กล่องปฐมพยาบาลขอบคุณมากหายากเหลือเกินแต่ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับเราเลือดเขียวอยู่ เซฟไว้ก่อนเลยละกัน เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาว ห้องนี้ไปไหนต่อ อุ้ยมันกว้างเหลือเกินคงไม่มีตัวอะไรใช่ไหม เหมือนจะไม่มีนะ ระแวงแปลกๆห้องนี้มันกว้างๆอ่ะเหมือนมันจะมีตัวอะไรเลย ดูดิมันแจกกระสุนอย่างเยอะเลยอ่ะโอ้ มันทำไว้ให้เราจุกไงก็ไม่รู้ตรงนี้ อาจจะคิดมากไปเองเนาะ ดูดิมันแจกกระสุนลูกซองเต็มไปหมดเลย โดนแน่ๆโดนแน่ๆตรงนี้บอกไว้ก่อนไหนบันทึกของทอม บันทึกของมาเรียอ้าวไม่ใช่บันทึกของทอม ทอมฉันขอโทษจริงๆฉันทนกับความทรมานนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ยกโทษให้ฉันด้วยนะ จากมาเรีย โอ้โอ้ โอ้โอ้นี่คือมาเรียใช่ไหมเนี่ย หัวเราะด้วย <laughs> หัวเราะอะไรอ่ะหัวเราะอะไรอ่ะ มาดิ มาเรียก็มาดิ เดี๋ยวให้เรียเลยนี่แน่ยิงเข้าที่หัวไปดิหัวอย่างยาวเลย ยี่นี่โดนมาเรียจะสักแค่ไหนกันเชียวอุ้ยติดติดติดเดี๋ยวก่อนอันนี้คือบอสใช่ไหม บอสหรือเปล่านี่หัวดิหัวดุ้งไปดิ หัวสายเลยโอ้ยโอ้ยโอ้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 กระสุนหมดเวรกรรมลืมดูอ้อยไปผิดทางอีกแล้ว มีกดหันตัวทันทีไหม หิวก่อนโอ้โหเลือดแดงเลย3 ครั้งตายเหมือนกันใช่ไหม อุ้ย อุ้ยอุ้ยตายเลย เรียบร้อย อันนี้มาเรียใช่ไหมเนี่ย โอ้โหดูตาเธอสิ ดูเหมือนคอของเธอจะทำมาจากเชือกนะเนี่ย เธออาจเป็นมาเรีย ได้รับเชือก โอ้โห เรียบร้อย โอ้ย อันนี้คือถ้าเกิดเราปล่อยไว้นานๆ แองจี้จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ต้องรีบละ ผมมาแล้วครับ ผมได้เชือกมาแล้ว ผมพร้อมจะลงไปที่บ่อน้ำที่น่าสงสัยที่น่าจะมีอันตรายอยู่ด้านล่าง และไม่น่าลงไปเลยสักนิด แต่ผมก็ต้องลงไป เพราะว่ามันอาจจะเป็นทางไปต่อของเรานะเนี่ย มา โอเค เราเจอบ่อน้ำแล้ววิ่งหาอยู่ตั้งนาน เฮ้ย ไปเลยครับ ลงไปเลย โอ้ ตอนแรกก็นึกว่าเราจะได้ลงบ่อน้ำเป็นที่สุดท้ายนะ สรุปไม่ใช่ แสดงว่า เราต้องไปเปิดกรงจากด้านล่างสินะเนี่ย เพื่อจะเอากุญแจเหรียญตราอีกอันหนึ่ง อุ้ย มันแคบซะเหลือเกิน มันจะมีตัวอะไรโผล่มาจากมุมได้ตลอดเวลา อ้ายนั่นไง เฮ้ย แต่ว่า โอ้ย โอ้โห โดนจนได้ ไม่น่าเข้าไปใกล้เลย อุ้ย นี่แน่ ปิวเลย <laughs> โอ้โห นัดเดียว ขอนัดเดียวเท่านั้น นี่ไง เจอแล้ว เตาปฏิกรณ์เพื่อเปิด กรงใช่ไหม ใช่เลย ตรงนี้แหละ หุย มันจะมีแบบ บอสอีกตัวหรือเปล่าวะ บอสอีกตัวเป็นทอมอะไรแบบเนี้ย มีมาเรียแล้วไง ผมว่าจะ ไม่มีนะ เราเหมือนของจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ โอ้ย แต่ว่าบอสมันตายง่ายอยู่นะ ไม่ยากเท่าไหร่ ไปเก็บ หน้ากากอีกอันนึง เหรียญตรา ว่าแต่มันอยู่ห้องไหนล่ะทีนี้ นี่ไง เจอแล้ว ได้รับเหรียญตราผู้ถูกลงทัน มีผู้ถูกลงทันกับผู้ลงทันนะอันนี้ แล้วเราก็ไปใส่ตรงช่องประตูใหญ่ๆที่เราเจอใช่ไหม ที่มันทำสัญลักษณ์รูปดาวไว้ ตรงนี้ นี่ไง วางเข้าไปเลยครับ อ้าว อ๋อ ต้องวางคนละที่ด้วย ปึ๊บ นี่ หน้ามันคุ้นๆนะอันเนี้ย มันแบบ เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน โอเค ต่อไปก็วางผู้ถูกลงทันลงไป เหรียญผู้ถูกลงทัน เรียบร้อย ประตูจงเปิด นี่ Open Sesame เรียบร้อย สวัสดีครับ มีใครอยู่ในนี้หรือเปล่า อุ๊ย โอ้ย ตกใจหมดเลย ประตูปิดแบบนี้ โดนแน่ๆเลยอ่ะ ห้องกว้างๆโล่งๆ มีบันทึกอะไรไว้ด้วยแฮะ บันทึกของทอมอันที่8ความพยายามทั้งหมดของฉันต้องมาสิ้นสุดลงที่นี่งั้นเหรอ เจ้านี่มันอยู่ที่นี่มานานจนมันกลายร่างเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งมากโอ้ยเรียบร้อยโดน ถ้าฉันแพ้ครั้งนี้อาจจะต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน แต่ยังไงซะ ฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันจะลองสู้กับมันดู ถ้ามีคนเจอบันทึกอันนี้แล้วยังเจอมันมีชีวิตอยู่ แสดงว่าฉัน ล้มเหลวแล้วได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของมันไปแล้ว ได้โปรด ฆ่าฉันที โอ้ยอันนี้หรือเปล่าทอมโอ้ย ร้องเสียงดังซะด้วยทอมนั่นนายใช่ไหมนั่นนายใช่ไหมทอมไม่เป็นไร เราจะช่วยนายออกมาเอง เราจะอุ้ยเดินเร็วจัง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวติดโอ้แย่ละแย่แล้วแย่แล้ว กล่องปฐมพยาบาลไม่มีในนี้ไม่มีกล่องเฮ้ยเดี๋ยว retreat retreat อือ เอ้ยชะงักไปดิ เอาไปอีกนัดเดี๋ยวอุ้ย reload เลยเดี๋ยวก่อน อุ้ย มาแล้วเนาะอุ้ย ไอ้ตรงนั้นต้องเป็นจุดอ่อนมันแน่เลย เหลืองๆตรงนั้นตรงนั้นใช่ไหมจุดอ่อน จุดอ่อนนายอยู่ตรงนั้นใช่ไหม เดี๋ยวก่อนอีกทีหนึ่งตายแล้วถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยชะงักมันชะงักเดี๋ยว เราคุยกันได้นะเราคุยกันได้นะเราคุยกันได้นะเฮ้ย เอ้ย มันไม่ตายมันไม่ตายเอากระสุนหมดลูกซองกระสุนหมด แย่แล้ว มาพกก็ได้ปืนพกก็ได้ อุ้ยชะงักมันชะงัก เย้ย ทำไมยิงไม่โดนจุดอ่อนมันเลย ชะงักว่ะ เอ้ยยิงมันยิงมันโอ้ยจุดอ่อนไปอยู่อะไรตรงนั้นมันยิงไม่โดน รอก่อน นี่แน่เอ้ย ตายไหม รัวเลยโอ้ยกระสุนหมด reload กระสุนก่อน พกเราเยอะพกเราเยอะพกเรามีเยอะ นี่ตายตายเอ้ยเรียบร้อยโอ้ย ฉันจัดการให้แล้วนะทอมนายเป็นอิสระแล้วแล้วลูกแดงๆนั่นคืออะไรกันนะ ลูกบอลหรือเปล่า ลูกแก้วได้รับลูกแก้ว อุ้ยลูกแก้วอะไรอ่ะเอาไว้ทำอะไร อันนี้น่าจะเป็น last boss เราไหม น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะหลังจากนี้หวังว่า เก็บไว้ก่อนมันแจกกระสุนเยอะ เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย สรุปทอมไปแล้วนะกลายเป็น ตัวนี้ไปแล้ว มาเรียก็กลายเป็นผีคอยาวไปแล้ว แล้ว อีกคนนึงไปไหนวะ หรือว่าอีกคนนึงตายไปแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ ระเบิดเวลาหรือเปล่าอันนี้ จุดจุดจุด เสียงแบบนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย Color Timer อุลตร้าแมนนี่มันระเบิดเอา ตู้ม อุ้ยตีลังกา หลบได้อย่างกับ เจมสันบรอน แล้วแองจี้ล่ะ เราต้องไปหาแองจี้ก่อนไหมหรือว่าขึ้นไปเลย ลองขึ้นไปดูก่อนแล้วกันนะ อะไรอ่ะ อุ้ยเอา โทรศัพท์ What ทำไมถึงมีโทรศัพท์วางอยู่ตรงนี้ ไหนดูสิ ไอ้นี่ไงแองจี้มาแล้วอุ้ยนึกว่าจะไม่รอด เดฟ นั่นมันแองจี้นั่นคุณเหรอครับเฮ้ย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วโอ้แองจี้ คุณโอเคแล้วเหรอครับ ผมกังวลอยู่เลยว่าเธอจะกลายเป็นผีดิบพวกนั้นไปแล้ว ฉันยังไหว นั่นมันอะไรน่ะ โทรศัพท์ไงครับถามได้ โทรศัพท์เหรอ ใช่ไม่ใช่เครื่องซักผ้าแต่อย่างใด ไม่รู้ว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ ดูเหมือนจะมีกระดาษโน้ตอยู่ตรงนี้นะ ประตูด้านหลังนี้จะนำไปสู่อิสรภาพ ประตูบานนี้จะเปิดออกเมื่อมีคนใหม่เข้ามาในบ้านอ๋อ เราต้องโทรเรียกให้คนเข้ามาในบ้านเราถึงออกไปได้เหรอเนี่ย ถึงว่าล่ะทำไม ถึงมีคนโทรสั่งเกรฟมาจากเราได้ เมื่อประตูหน้าบ้านเปิดขึ้นอีกครั้งประตูบานนี้ก็จะเปิดเช่นกัน พูดง่ายๆก็คือคุณสามารถออกจากบ้านหลังนี้ได้ ด้วยการโทรหาคนอื่นมาแทนที่โอ้โห วนเวียนกันไปอย่างนี้เลยตลอดอะดิ การตัดสินใจเป็นของคุณ อย่างนี้ก็หมายความว่าถ้าเราอยากออกจากที่นี่ ก็ต้องหาคนอื่นมารับเคราะห์แทนแบบนั้นสินะ มีคนออกจากที่นี่ไปได้ด้วยการโทรหาพวกเราให้มาส่งอาหารสินะ ช่างเป็นคนที่เห็นแก่ตัวซะจริง บ้านหลังนี้อาจจะชั่วร้ายแต่สิ่งที่ทำให้มันมีพลังขับเคลื่อนต่อไปได้ ก็เป็นความเห็นแก่ตัวของมนุษย์นี่แหละ เราโทรหาตำรวจดีไหมแล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟัง เธอคิดว่าตำรวจจะเชื่อเรื่องพวกนี้อย่างนั้นเหรอ งั้นเราจะเอายังไงกันดี เอาไงดีครับเราจะโทรหรือจะไม่โทรดี มองหน้ากัน แล้วไงต่อ สุดท้ายก็โทรอ่ะ โอเค ก็นะเราก็ทำเพื่อที่จะออกไปจากที่นี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ ฮัลโหลสวัสดีครับ อุ้ยมีคนรับแล้ว จบแล้วเหรอ จบแล้ว จบแล้วครับกับ Delivery Man ไรเดอร์ส่งอาหารในคฤหาสน์สยองขวัญ เหมือนตอนสุดท้ายเราก็น่าจะโทรออกเหมือนเดิมนะ ก็น่าจะโทรเรียกให้คนมาแทนเรา เราจะได้ออกไปด้านนอกได้นะ แล้วมันก็น่าจะ วนเวียนต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ คือถ้าเกิดเราไม่โทรเราก็ตายอะเนาะ แต่ถ้าเกิดเราโทรคนอื่นก็จะมาแทนเราอยู่ดีอะ ก็ไม่เป็นไร ถือว่า วนเวียนกันไปแล้วกันนะ เฮ้ย ตอนนี้เราขอออกไปด้านนอกก่อน ไปกินเหล้าที่แองจี้นัดไว้ โอ้ย เราเล่นไปทั้งหมด 1 ชั่วโมง 37 นาที 56 วิ เซฟไป 6 รอบนะเนี่ย เอ้ย ใช้ได้เกมนี้ถือว่า ใช้ได้เลยสนุก เป็นเกมคนไทยที่ ถือว่า ทำออกมาดีเลยนะ ช่วงนี้ก็กำลังลดราคาอยู่ใน Steam ด้วยนะ ช่วง Summer Sale ก็ใครอยากลองไปซื้อมาเล่นก็ลองดูได้ ใครอยากได้ feel แบบ Resident Evil แต่ว่า อาจจะอยากลองเล่นแบบสั้นๆก่อนก็นี่เลย Delivery Man นะ สนับสนุนกันได้ โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วย ไว้เจอกันในคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไร ก็ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับผม เย้